Together Podcast.
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง วันนี้เราจะมาพูดถึง 20 วิธีรักษาแรงจูงใจไม่ให้ล้มเลิกกลางคัน องค์ประกอบสำคัญอีกครึ่งหนึ่งของแรงจูงใจก็คือการผลักดันให้ตัวเองก้าวต่อไปในยามที่คุณไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นเหมือนตอนเริ่มต้น บางทีสิ่งใหม่ๆอาจเข้ามาในชีวิตและเป้าหมายเก่าๆก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญอีกต่อไป บางทีคุณอาจจะเผลอละเลยไปวันสองวันและไม่รู้สึกอยากกลับไปทำต่อแล้ว บางทีคุณอาจทำทุกอย่างพังและรู้สึกหมดสิ้นกำลังใจ ถ้าคุณสามารถสร้างความตื่นเต้นให้ตัวเองได้อีกครั้งและก้าวเดินต่อไป คุณก็จะไปถึงเป้าหมายในที่สุด แต่ถ้าคุณยอมแพ้ก็จะไม่มีวันนั้น คุณเลือกได้ว่าจะไปให้ถึงเป้าหมายหรือจะล้มเลิก ต่อไปนี้เป็นวิธีที่จะช่วยให้คุณไม่ล้มเลิกกลางคันจนกว่าจะบรรลุเป้าหมาย 1. รู้จักยับยั้งชั่งใจ เมื่อเริ่มต้นเป้าหมายใหม่ เราแทบจะรอไม่ได้เลยที่จะลงมือทำมัน เรามีความตื่นเต้นเต็มเปี่ยม และมีความกระตือรือร้นทะลัก เราไม่สนใจขีดจำกัดของตัวเองเลย ตอนแรกเราคิดว่าสามารถทำได้ทุกอย่าง แต่ในไม่ช้าก็จะเรียนรู้ว่าเรามีขีดจำกัด และความกระตือรือร้นก็จะเริ่มลดน้อยถอยลง อย่างไรก็ตามเครื่องมือชั้นดีสำหรับการรับมือกับช่วงเวลาเริ่มต้นที่คุณมีพลังอย่างเต็มเปี่ยม และอยากทุ่มเทสุดตัวก็คือการรู้จักยับยั้งชั่งใจ อย่าปล่อยให้ตัวเองทำทุกอย่างที่ต้องการ ให้ทำเพียง 50-70% ของที่อยากทำเท่านั้น และวางแผนที่จะเพิ่มระดับอย่างค่อยเป็นค่อยไป ตัวอย่างเช่น ถ้าผมอยากเริ่มวิ่ง ผมคิดว่าคงวิ่งได้สัก 5 กิโลเมตรแต่แทนที่จะปล่อยให้ตัวเองทำแบบนั้น ผมกลับเริ่มต้นด้วยระยะทางแค่ 1 กิโลเมตร และในระหว่างที่วิ่ง ผมจะเฝ้าบอกตัวเองว่าสามารถทำได้มากกว่านี้ หลังจากวิ่งเสร็จ ผมจะเฝ้ารอการออกกำลังกายครั้งต่อไป ซึ่งผมจะอนุญาตให้ตัวเองวิ่งสัก 2 กิโลเมตร ผมจะกักเก็บพลังเอาไว้เพื่อผลักดันตัวเองให้ไปได้ไกลยิ่งขึ้น 2. ขอแค่เริ่มทำบางวันคุณอาจไม่อยากก้าวเท้าออกไปวิ่ง ไม่อยากคำนวณงบประมาณ หรือไม่อยากทำอะไรก็ตามที่ควรทำในวันนั้นเพื่อบรรลุเป้าหมายที่คุณตั้งไว้ แทนที่จะคิดว่ามันยากและต้องใช้เวลานานแค่ไหน ให้หันกลับมาบอกตัวเอง ให้เริ่มต้นทำก็พอ ผมมีกฎประจำตัวว่าจะต้องนำรองเท้าวิ่งมาสวมและปิดประตูตามหลัง จากนั้นทุกอย่างก็จะลื่นไหลไปเองโดยธรรมชาติถ้าคุณเอาแต่นั่งจอมอยู่กับในบ้าน และคิดถึงการออกไปวิ่งด้วยความรู้สึกเบื่อหน่าย มันจะยิ่งยากหนักเข้าไปอีก เมื่อคุณเริ่มต้นทำ คุณจะพบว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลย และเคล็ดลับข้อนี้ใช้ได้ผลกับผมทุกครั้ง 3. คอยรายงานผล หากคุณประกาศให้คนอื่นรับรู้ผ่านทางเว็บบอร์ด บล็อก อีเมล หรือบอกเป็นการส่วนตัว จงรายงานผลกับคนกลุ่มนั้นเป็นประจำทุกวัน หรือเป็นระยะระยะ และยึดมั่นอยู่กับมัน การรายงานผลอย่างสม่ำเสมอ ช่วยให้คุณอยากทำให้ออกมาดี เพราะคุณคงไม่อยากรายงานผลให้คนอื่นฟัง ว่าตัวเองล้มเหลวไม่เป็นท่ากำจัดความคิดเชิงลบ และแทนที่ด้วยความคิดเชิงบวก นี่เป็นทักษะสำคัญอย่างหนึ่งในการสร้างแรงจูงใจ ผมขอแนะนำให้คุณฝึกฝนเป็นประจำทุกวัน คุณควรเริ่มสังเกตและรู้เท่าทันความคิดเมื่อคุณพูดคุยกับตัวเองในเชิงลบ ใช้เวลาสัก 2-3 วันเพื่อตระหนักถึงความคิดเชิงลบทั้งหมด แล้วบดขยี้มันให้เหมือนกับแมลงตัวเล็กๆ จากนั้นจึงแทนที่ด้วยความคิดเชิงบวกที่เหมาะสม กำจัดความคิดที่ว่านี่มันยากเกินไป และแทนที่ด้วยคำว่าฉันทำได้ 5. นึกถึงประโยชน์ที่ได้รับ ปัญหาใหญ่ของคนส่วนใหญ่คือการเอาแต่คิดว่าการทำอะไรสักอย่างนั้นยากแค่ไหน การตื่นเช้านี่มันยากจัง แค่คิดก็ท้อแล้ว แต่แทนที่จะคิดว่ามันยากแค่ไหน ให้หันไปคิดว่าคุณจะได้อะไรจากมันดีกว่า ตัวอย่างเช่น คุณจะรู้สึกดีแค่ไหน ถ้าคุณตื่นตั้งแต่เช้าได้ และวันนั้นของคุณก็จะดีขึ้นกว่าเดิมเพียงใด การนึกถึงประโยชน์ที่ได้รับจะเติมพลังให้กับตัวคุณ 6. ตื่นเต้นไปกับมันอีกครั้ง ลองคิดดูว่าทำไมคุณถึงไม่รู้สึกตื่นเต้นอีกต่อไป แล้วทำไมในตอนแรกคุณถึงรู้สึกอย่างนั้น คุณจะดึงความรู้สึกนั้นกลับมาได้หรือไม่ ทำไมคุณถึงอยากบรรลุเป้าหมายนั้น คุณหลงใหลอะไรเกี่ยวกับมัน พยายามสร้างความรู้สึกเหล่านั้นขึ้นมาใหม่ กลับมาจดจ่ออีกครั้ง เติมพลังในตัวเองให้เต็ม 7. อ่านเนื้อหาสาระที่เกี่ยวข้องกับเป้าหมาย เมื่อหมดแรงจูงใจ ผมก็แค่อ่านหนังสือที่เกี่ยวข้องกับเป้าหมายของผม มันจะสร้างแรงจูงใจและทำให้ผมกระปรี้กระเปร่าขึ้นมา การอ่านจะช่วยสร้างแรงจูงใจ และจะทำให้คุณจดจ่อกับเรื่องที่กำลังอ่าน ดังนั้นถ้าคุณทำได้ จงอ่านเนื้อหาสาระที่เกี่ยวข้องกับเป้าหมายเป็นประจำทุกวัน โดยเฉพาะช่วงที่คุณรู้สึกห่อเหี่ยวและขาดแรงจูงใจ 8. ค้นหาเพื่อนร่วมอุดมการณ์ การยืนหยัดด้วยตัวคนเดียวนั้นเป็นเรื่องยาก แต่ถ้าคุณหาใครสักคนที่มีเป้าหมายคล้ายคลึงกัน ลองพิจารณาว่าพวกเขาอยากจะทำสิ่งนี้ร่วมกับคุณไหม หรือไม่ก็คุณอาจจะจับคู่กับคนรัก พี่น้อง หรือเพื่อนสนิท โดยไม่สนใจว่าพวกเขากำลังพยายามบรรลุเป้าหมายใดอยู่ พวกคุณไม่จำเป็นต้องเดินหน้าสู่เป้าหมายเดียวกัน ตราบใดที่ยังคอยกระตุ้นและให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เพื่อก้าวไปสู่ความสำเร็จ อีกหนึ่งทางเลือกที่ดีก็คือกลุ่มคนในแวดวงที่คุณสนใจ หรือในเว็บบอร์ดที่สามารถหาคนมาพูดคุยเกี่ยวกับเป้าหมายของคุณได้ 9. อ่านเรื่องราวที่เสริมสร้างแรงบันดาลใจ สำหรับผมแล้วแรงบันดาลใจมาจากคนที่เคยประสบความสำเร็จในสิ่งที่ผมอยากทำให้สำเร็จ รวมไปถึงคนที่กำลังพยายามทำอยู่ด้วย ผมอ่านหนังสือและนิตยสารต่างๆ ผมใช้ Google ค้นหาเป้าหมายของผม และไล่อ่านเรื่องราวความสำเร็จของคนอื่น นิสัยแบบเซนก็เป็นอีกแหล่งที่สร้างแรงบันดาลใจได้อย่างยอดเยี่ยม เรื่องราวต่างๆไม่ใช่แค่จากตัวผมเท่านั้น แต่มาจากผู้อ่านจำนวนมากที่ทำหลายสิ่งหลายอย่างจนสำเร็จได้อย่างน่าทึ่ง และตัวผมเองก็ชอบอ่านเรื่องราวความสำเร็จของคนอื่นเอามากๆ 10. ต่อยอดความสำเร็จของคุณ ทุกก้าวย่างเล็กๆตลอดการเดินทางถือเป็นความสำเร็จทั้งสิ้น แม้แต่การเริ่มลงมือทำก็ฉลองได้แล้ว จงฉลองให้กับความสำเร็จเล็กๆน้อยๆ รับเอาความรู้สึกนั้นแล้วนำมาต่อยอดด้วยก้าวเล็กๆลำดับถัดไป เช่น คุณอาจเพิ่มเวลาให้กับการออกกำลังกายอีกสัก 2 หรือ 3 นาทีต่อครั้ง ในแต่ละก้าวเล็กๆ คุณจะสัมผัสถึงความสำเร็จได้มากขึ้น จงทำให้แต่ละก้าวมีขนาดเล็กที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วคุณจะไม่มีวันล้มเหลว เมื่อผ่านไป 2 เดือน ก้าวเล็กๆ จะรวมตัวกันเป็นความก้าวหน้าและความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ 11. ผ่านจุดตกต่ำไปให้ได้ แรงจูงใจจะไม่คงระดับเดิมตลอดเวลา มันมาแล้วก็ไป หมุนเวียนอยู่อย่างนั้น ไม่ต่างจากกระแสน้ำที่มีขึ้นมีลง แต่จงตระหนักไว้ว่า ถึงแม้มันจะจากไป แต่จะไม่เป็นเช่นนั้นตลอดกาล สักวันหนึ่งมันจะกลับมา จงยืนหยัดและรอคอยให้แรงจูงใจหวนคืนกลับมา ในขณะเดียวกันก็ให้หยิบหนังสือที่เกี่ยวกับเป้าหมายของคุณมาอ่าน ขอความช่วยเหลือและใช้เคล็ดลับต่างๆ จนกว่าแรงจูงใจจะกลับมา 12. ขอความช่วยเหลือ การพยายามประสบความสำเร็จเพียงลำพังนั้นเป็นเรื่องยาก เมื่อผมตัดสินใจว่าจะวิ่งมาราธอน ผมได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนและครอบครัว รวมไปถึงกลุ่มนักวิ่งที่คอยให้กำลังใจและร่วมวิ่งไปด้วยกันในการแข่งขันวิ่ง 5 กิโลเมตร เมื่อครั้งที่ตัดสินใจเลิกบุหรี่ ผมก็เข้าร่วมเว็บบอร์ดที่คอยให้ความช่วยเหลือผม และแน่นอนว่าภรรยาของผมก็คอยสนับสนุนในทุกย่างก้าว ผมคงไม่สามารถไปถึงเป้าหมายได้ถ้าไม่มีเธอหรือคนอื่นๆที่คอยสนับสนุน จงหาเครือข่ายที่เป็นกำลังเสริมให้กับคุณ ไม่ว่าจะในโลกแห่งความเป็นจริง โลกออนไลน์ หรือทั้งสองอย่าง 13. บันทึกความก้าวหน้า คุณอาจทำแค่เครื่องหมายกากบาทไว้บนปฏิทิน สร้างตารางบันทึกผลแบบง่ายๆ หรือบันทึกลงในโปรแกรมออนไลน์ คุณจะได้รับรางวัลอย่างงาม เมื่อย้อนกลับมาดูและมองเห็นว่าตัวเองก้าวมาไกลแค่ไหนแล้ว และมันจะกระตุ้นให้คุณก้าวต่อไปเรื่อยๆ คุณคงไม่อยากให้หลายวันผ่านไปโดยไร้เครื่องกากบาทบนปฏิทิน แม้ว่ามันจะมีช่องโหว่ไปบ้างก็ไม่เป็นไร อย่าปล่อยให้ความพลาดพลั้งมายับยั้งคุณได้ จงพยายามเพื่อให้ได้ทำเครื่องหมายกากบาทในครั้งต่อไป 14. หมั่นให้รางวัลตัวเอง จงฉลองให้กับความสำเร็จเล็กๆตลอดเส้นทาง และให้รางวัลกับตัวเองอยู่เสมอ การเขียนรางวัลที่เหมาะสมสำหรับแต่ละขั้นตอนไว้ล่วงหน้า ถือเป็นวิธีที่ดี เพราะคุณจะเล็งไปที่รางวัลเหล่านั้น เมื่อพูดถึงเรื่องความเหมาะสม ผมหมายความว่า 1. รางวัลต้องสัมพันธ์กับขนาดเป้าหมาย ไม่ใช่ว่าให้รางวัลกับการวิ่ง 1 กิโลเมตร ด้วยการล่องเรือสำราญ และ 2. ต้องไม่เป็นรางวัลที่บ่อนทำลายเป้าหมาย ถ้าคุณกำลังลดน้ำหนักและกินอาหารเพื่อสุขภาพมาทั้งวัน รางวัลของคุณไม่ควรเป็นขนมหวานชุดใหญ่ และมันจะทำลายความสำเร็จที่คุณได้ทุ่มเทความพยายามลงไป 15. มุ่งไปสู่เป้าหมายขนาดย่อม บางครั้งเป้าหมายที่ใหญ่หรือเป้าหมายระยะยาวก็อาจหนักหนาสาหัสเกินไป เราอาจสูญเสียแรงจูงใจหลังจากผ่านไปแค่2 สัปดาห์ เพราะกว่าจะถึงเป้าหมายก็ต้องใช้เวลาอีกหลายเดือนหรือหลายปี การรักษาแรงจูงใจที่มีต่อเป้าหมายหนึ่งเดียวให้ได้เป็นเวลานานนั้น ยากเอาการ ทางออกก็คือให้แบ่งเป็นเป้าหมายย่อยๆ ไปตลอดเส้นทางสู่ความสำเร็จ 16. หาครูฝึกหรือโรงเรียนในชั้นเรียน อย่างน้อยๆ มันก็กระตุ้นให้คุณไปที่นั่นและลงมือทำอะไรสักอย่าง คุณจะนำวิธีนี้ไปประยุกต์ใช้กับเป้าหมายใดก็ได้ นี่อาจเป็นวิธีสร้างแรงจูงใจที่มีค่าใช้จ่าย แต่ก็ใช้ได้ผล ถ้าคุณตั้งใจเสาะหา คุณอาจพบกับชั้นเรียนราคาถูกใกล้บ้าน หรืออาจมีคนรู้จักที่สามารถสอนหรือให้คำแนะนำโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายก็เป็นได้ 17. อย่าข้ามไป2 วันติดกัน กฎข้อนี้จะคำนึงถึงแนวโน้มตามธรรมชาติของคนเราที่อาจพลาดพลั้งไปบ้างบางวัน เราไม่ได้สะสมความสมบูรณ์แบบ คุณพลาดไปวันหนึ่งแล้ว ตอนนี้เข้าวันที่2 คุณรู้สึกขี้เกียจ จงบอกตัวเองว่า ไม่ อย่าข้ามไป2 วันติดกันเด็ดขาด 18. นึกภาพในใจ ขอให้นึกภาพวันแห่งความสำเร็จอย่างละเอียด หลับตาและคิดว่าผลลัพธ์ที่แท้จริงของความสำเร็จจะมีหน้าตาอย่างไร ให้ความรู้สึกอย่างไร มีกลิ่น รส หรือเสียงเป็นเช่นใด คุณจะอยู่ที่ไหนในตอนที่ประสบความสำเร็จ คุณจะดูเป็นอย่างไร และใส่ชุดอะไรอยู่ นึกภาพให้ชัดเจนที่สุดเท่าที่จะทำได้ กุญแจสำคัญก็คือ จงทำเช่นนี้ทุกวัน อย่างน้อยก็ประมาณวันละ 2-3 นาที เพราะนี่เป็นหนทางเดียวที่จะทำให้แรงจูงใจคงอยู่ไปอย่างยาวนาน 19. คอยระวังแรงกระตุ้นให้ล้มเลิกและเอาชนะมันให้ได้ เราทุกคนมีแรงกระตุ้นให้หยุดกลางคัน ซึ่งส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัว วิธีรับมือที่ทรงพลังที่สุดก็คือ พยายามรู้เท่าทันแรงกระตุ้นเหล่านั้น ลองใช้แบบฝึกหัดต่อไปนี้ดู พกกระดาษเล็กๆติดตัวไว้สักแผ่น และขีดลงไปทุกครั้งที่เกิดแรงกระตุ้นเชิงลบ มันจะช่วยให้คุณสัมผัสถึงแรงกระตุ้นได้อย่างง่ายดาย จากนั้นให้วางแผนรับมือกับมันล่วงหน้า ด้วยการเขียนแผนออกมา เพราะถ้าแรงกระตุ้นเข้าจู่โจมจริงๆ คุณจะคิดแผนรับมือไม่ออก 20 มองหาความพอใจอีกครั้ง ไม่มีใครยืนหยัดอยู่กับบางเรื่องได้นาน ถ้าหากเขาคิดว่ามันไม่น่าพอใจ และจะได้รับผลตอบแทนก็ต่อเมื่อต้องทนทุกข์ทรมานอยู่นานหลายเดือน เราควรรู้สึกสนุก พอใจ และรื่นเริงไปกับมันได้ทุกวัน ไม่เช่นนั้นเราจะไม่อยากทำ เพราะฉะนั้นขอให้ค้นหาสิ่งต่างๆ ที่ทำให้คุณพอใจ เช่น ความมีชีวิตชีวาของการวิ่งในยามเช้า ความพึงพอใจที่ได้รายงานผลให้คนอื่นรับรู้ว่าคุณทำสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่ง และทั้งหมดนี้ก็เป็นเนื้อหาเพียงบางส่วนจากหนังสือทำน้อยให้ได้มาก ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมเป็นส่วนสำคัญของการเรียนรู้และการเติบโตไปด้วยกัน หากคุณผู้ฟังชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อให้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้ แล้วพบกันใหม่ใน episode ถัดไป สวัสดีค่ะ